ZTV.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ZTV มาแล้วนะครับ และช่วงนี้ฮะ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu คุณผู้ชมฮะหลายคนเนี่ยก็เริ่มมาใช้รถประมาณนี้สไตล์อเนกประสงค์ลุยๆหน่อย
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ผมเจาะเป็นแนวสไตล์แคมปิ้งแล้วกัน เพราะว่าเวลาวันหยุดเนี่ยผมเดินทางไปนู่นนี่นั่นน่ะเห็นรถแบบเนี้ยเยอะมากแล้วก็ไปถ่ายรูปไปลง
ครับ ครับ
IG ไปอะไรกันเท่ๆเยอะเลย แนวทางการตกแต่งอะพี่ยุทธควรจะเริ่มยังไงดี ถ้าได้รถมาสักคันหนึ่งแล้วแต่งไม่เป็น
อันนี้ไม่ ได้ไปแกล้งท่านผู้ชมนะอย่างแรกคือท่านต้องซื้อรถที่ตอบโจทย์ก่อน
ไม่แกล้ง อยากรู้จริง
อย่างเช่น3 แถวจากที่นั่งนั่นคือพับเบาะเสร็จเนี่ยเป็นที่นอนได้
โอเค ครับผม
บางท่านไม่ประสงค์นอนนอกรถ
อ่าฮะ
อันนั้นคือเรื่องที่
ครับผม
1 กับอย่างที่2ครับก็คืออย่างเช่นคันนี้
ครับ
ติดตั้งอุปกรณ์บนหลังคาแล้วก็ต้องคำนวณนะครับว่าสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่
อืม ครับผม
ซึ่งจะต้องเช็คสเปคนะครับอย่างเช่นรถยนต์นั่งส่งเนี่ยก็คือบรรทุกก็ได้นั่งก็ได้เอาเต็นท์ขึ้นไปวางแล้วกางนอนก็ได้
อืม อืม ครับ อืม อ๋อ
นี่คือสิ่งที่ครบ
ที่เขาเอาเต็นท์ไปวางเนี่ยรับน้ำหนักได้จริงๆแล้วนอนได้จริงๆแล้วรถไม่เป็นไรเหรอพี่อ๋อเหรอ
ครับ จริงๆครับก็คือนอนได้ 2คน เพราะว่าจุดยึดด้านบนหลังคาแล้วก็จุดรับน้ำหนักเนี่ยรับได้2คน
ครับ อ๋อ
ทีนี้ ถ้าเราตัวใหญ่มากก็ต้องแบ่งกันนอนแล้ว
ครับ อืม
ข้างล่างบ้างข้างบนบ้าง
ครับผม
นะครับแต่รถเหล่านี้นั้นสารตั้งต้นดีตรงที่ว่าคล้ายๆกับเป็นจุดยึดพร้อมๆกับกางออกไปเพื่อให้เป็นร่มเงา
ครับผม
กันฝนกันแดด
อ่า
ทำกิจกรรมทำแคมปิ้งวางของนั่งเล่นเวลาเราอยู่ที่รถยนต์สักคัน
ครับ ครับผม ครับผม
และเราไปจอดรถกินลมชมวิวอากาศดีๆอากาศแบบเย็นสบายใช่ไหม
อ่า ครับพี่
และถ้าเราไปนอนในโรงแรมเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ได้สัมผัส
มันจะอยู่ห่างไกลกันหน่อย
ถูกต้องอยากจะสัมผัสในส่วนของทะเลหมอก
ครับ
อยากจะสัมผัสอากาศหลังฝนตกใหม่ๆ
อ๋อเอออันนี้จริงใช่พี่อันนี้จริงเลย
ใช่ไหม อยากแบบเขาเรียกว่าชมธรรมชาติอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเราออกจากโรงแรมก็ต้องไม่ขับรถก็ต้องเดินไปอีก
ครับผม อ๋อ
แต่ถ้าเอารถไปจอดในสถานที่ที่เขากำหนดไว้ให้
ครับผม
มันคือความปลอดภัยแบบหนึ่ง
ครับ
พร้อมๆกับการที่เราได้เจอเพื่อนใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์เหมือนเราอีกแบบหนึ่ง
โอ้โฮ พูดแบบนี้สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยากจะได้รถอเนกประสงค์แบบนี้ต้องรีบเลย
แล้วแอมคิดดูนะ
<laughs> ครับผม
รถเหล่านี้เนี่ยก็คือจันทร์ถึงศุกร์ใช้งานสบายๆ
อืม
เสาร์อาทิตย์อยากออกไปก็คือไม่ต้องใช้ทักษะช่างนะก็คือใช้เรากับเครื่องมือนิดหน่อยประกอบเสร็จขึ้นรถแล้วก็ไปได้เลย
ครับผม คือจริงๆไม่ต้องแต่งก็ไปได้แล้วแต่ถ้าจะแต่งอันนี้ก็คือแล้วแต่ character เติมของหน่อยผม
ใช่ครับ เขาเรียกว่าเติมของ ให้ครบยกตัวอย่างอย่างคันนี้ก็คือเป็นของ TJM TJM คืออุปกรณ์ตกแต่งที่ใช้รถคันนี้เป็นตัวตั้งแล้วก็ติดอุปกรณ์ตกแต่งมาอย่างเช่นชุดส่องสว่าง
อื ม ครับผม
ช่วงล่าง ล้อและอื่นๆแล้วก็มาในส่วนของเรียกว่าถ้าเราจะไปกับความเป็นไลฟ์สไตล์อย่างเช่นแคมปิ้ง
ครับผม ครับพี่ อืม
ก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อวันดาร่าก็เป็นบริษัทของ
อ๋อ
TJM เช่นกัน
อ๋อ
แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ของการที่จะต้องติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็น gadget เต็นท์
ครับครับผม
อื่นๆอุปกรณ์แคมปิ้งมีการรับประกันสินค้ามีการรับประกันในส่วนของการใช้งาน
อ๋อ เอางี้ใครที่มีรถสไตล์แบบนี้ชื่นชอบนะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูก่อนแต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ย
ชื่นชอบ ใช่ครับ
MU-X เนี่ยตอบโจทย์ผมแล้วนะครับเป็น
อย่างที่บอกสารตั้งต้นต้องใช้ได้นะครับ
ครับผม ใช่สารตั้งต้นที่ดีอย่าง isuzu เนี่ยผมว่าใช่เลยนะครับลองดูครับว่า
ครับ
รถแต่ละคันที่คุณเลือกมาเนี่ยจะแต่งยังไงสไตล์ไหนเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มเอาวันนี้หมดเวลาแล้วกับ
ใช่
Z Street ครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับ